ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สองเดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราคือผู้ที่เป็นขึ้นจากความตาย และเราคือชีวิต ชีวิตนิรันดร์นั้นมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่เรา ผู้คนมากมายแสวงหาชีวิตในทางที่ผิด ไม่ว่าจะเป็นการไขว่คว้าหาความสุขที่คงอยู่เพียงชั่วคราว การสะสมทรัพย์สมบัติ หรือการปฏิเสธร่องรอยของวัยที่ร่วงโรยที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่เราได้มอบชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างไม่คิดราคาค่างวดใดๆ ให้แก่ทุกคนที่มาหาเรา เมื่อเจ้ามาหาเราและเอาแอกของเราแบกไว้ เราก็จะเติมเต็มเจ้าด้วยชีวิต และอำนวยพรเจ้าอย่างมากมายด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นสุดจะพรรณนา เมื่อเราได้มาในโลกนี้ เราก็ได้แบกแอกของเรา และทำให้จุดประสงค์ของเราสำเร็จ ความยินดีนั้นเป็นของเรา และความยิ่งใหญ่ก็เป็นของเรา เราได้มอบสิ่งเหล่านี้ไว้ให้แก่เจ้า เมื่อเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา และเชิญให้เราเป็นผู้ที่ดำรงอยู่ในเจ้าอย่างสมบูรณ์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบห้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเยซูตรัสกับเธอว่า เราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต ผู้ที่วางใจในเรานั้น ถึงแม้ว่าเขาตายแล้วก็ยังจะมีชีวิตอีก และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน มัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พัก และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่แปดที่เก้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์ผู้ที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้เห็น แต่ท่านยังรักพระองค์อยู่แม้ว่าขณะนี้ท่านไม่เห็นพระองค์ แต่ท่านยังเชื่อและชื่นชมด้วยความปิติยินดีเป็นล้นพ้นเหลือที่จะกล่าวได้ แล้ววิญญาณจิตของท่านทั้งหลายจะได้รับความรอดเป็นผลแห่งความเชื่อ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ